องค์ความรู้ องค์ความรู้เป็นภาษาที่พูดกันดาษดื่นในปัจจุบัน ว่าองค์ความรู้มันคืออะไร องค์ความรู้ก็คืออะไรสาระแห่งความรู้ ถ้าเราได้ศึกษาอย่างถูกต้องมันก็เป็นได้ความรู้ที่ถูกต้อง พระพุทธเจ้านะ ตรัสองค์แห่งความรู้ ว่าใครจะได้ความรู้อะไรจริงจัง ต้องใช้หลัก7ประการนะ 1ต้องระลึกรู้ก่อนว่า สิ่งที่เราจะเรียนรู้นั้นคืออะไร พูดภาษาสมัยใหม่ก็เรียกว่าทบทวนวรรณกรรมศึกษาข้อมูลดี ประการที่2ก็คือธรรมวิจัย สอดส่องหาสิ่งที่ถูกต้อง สอดส่องหาสิ่งที่มีเหตุมีผล ต้องเหนื่อยยากนะ แต่เหนื่อยยากนั้นก็ต้องมีวิริยะคือความกล้าหาญความเพียรอย่างเด็ดเดี่ยว ไม่ท้อแท้ กล้าหาญเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ต้องมีความอิ่มเอิบใจว่าเราได้ทำในสิ่งที่เราต้องการจะทำแม้จะยาก เราก็อิ่มใจ เมื่อมีความอิ่มใจแล้วก็ ทำกายใจทำอารมณ์ให้สงบ เรียกว่าปัสสัทธิ สงบใจสงบอารมณ์ไม่ฟุ้งซ่าน แล้วก็ไม่ฮึกเหิม ให้รู้สึกว่าตัวนั้นทำดี แล้วก็มั่นในความดี ประการที่6คือจิตใจมั่นคงหนักแน่น ถ้ายังไม่ได้คำตอบที่แน่แท้ คนอื่นรับรอง บัณฑิตรับรองแล้วเราก็ไม่หดหู่ไม่ห่อเหี่ยวไม่ท้อแท้ไม่หยุด นะต้องคนอื่นรับรองเหมือนพระพุทธเจ้าตรัสรู้นี่ นักวิชาการก็รับรอง ชาวโลกก็รับรองเดี๋ยวนี้ชาวโลกรับรองมากเลยนะ และประการสุดท้ายประการที่7ก็คือ ใช้ปัญญาพิจารณาให้ถึงให้ใกล้ชิดนะ พิจารณาให้เข้าไปใกล้ชิดเรียกว่าใช้อุเบกขาอุปอิกขะมองให้ใกล้ชิด และจะรู้ว่าอะไรมันถูกอะไรมันผิด เอาไปชี้แจงได้ นั่นแหละเราจะได้ความรู้ที่ถูกต้องดีงาม ได้ความรู้แน่นอนเป็นองค์ความรู้พิเศษแน่นอน สวัสดี